ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ไปไหนมาเนี่ย
เอาไป ไปงานน้องชายมาครับ
อ๋อแสดงความเสียใจนะครับ พี่ไก่เสียเสียน้องชายไปนะ
ครับ
พี่ไก่ก็หลานแท้ๆของกรุงศรีวิไลนะ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
พี่เอส
บุญช่วย
ผมช่วยสุทินเผือก
สุทินเผือก กรุงศรีวิไลชื่อ
นาทีสุทินเผือก
ณทีสุทินเผือกนะ กรุงศรีวิไลนี่น้องหลานแท้ๆนะท่านผู้ชม นี่ครับ พี่ไก่วันนี้ ไปไหนมาพี่พี่ชายวันนี้ไปไหนมา
เอ่อวันนี้ไปโรงพยาบาลตำรวจมาครับไป
ก็เลย
อ่า
หนุกแล้วก็เลย
เอ่อเอ็กซเรย์ที่แขนแล้วก็ให้หมอเขาเอ็กซ
ครับ
เขาก็มามางาน
เรย์ที่ไหล่
ที่แขนนี่ไม่มีอะไรเลย หายแล้ว
ที่แขนนี่หมอบอกว่าโอเคแล้วจบ
กลุ่ม
หายจบแล้วครับ
เขาเป็นใครนักการเมือง
แต่ตอนนี้ที่ไหล่อย่างเดียวมันโก่งแล้วก็เดี๋ยวหมอเขาบอกให้พยายามให้ใส่นี่
นักการเมืองเป็นสส
ยกอ่า
แล้วดัด
แล้วก็ดัด
ดัดไหล่เอาไว้
ดัดดัดข้างไหนก่อนนะ
ก็ข้างซ้ายครับ
ดัดข้างซ้ายก่อนแล้วก็ดึงข้างขวา
ตัวใหญ่จัดอะ เขาเขาบอกเวลาเวลา
แล้วก็ดึงข้างล่างขึ้น
แต่แก่แล้ว
เวลาจะดึงไอ้สสสเตย์ข้างหลังอ่ะให้ยืด
แก่แล้ว
เขาดังเหรอ
หน้าอกแล้วก็ดันอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขาดึง
อ่า คุณแม่ดูคุณแม่อ่า ยืดหน้าอก
แล้วก็ดึง
อ่า
อะไร
แก
ยืดหน้าอกแล้วดึงยังไงก่อน
ดึงไอ้ตัวสเตย์ข้างหลัง
ดึงจากดึงซ้ายหรือขวาก่อนโจ
ให้ดึงข้างข้างขวาก่อนไหมอ่ะ
เอาโจจะเห็นได้ไงล่ะโจจับไม่มองยังไง
ไม่ให้หมอบอกให้ดึงข้างไหนก่อน
ข้างขวาก่อน
จะเอาอะไรวะลืม
ให้ดึงข้าง
ให้ดึงดึงข้างขวา
ดึง
ดึงแทนแล้วด้วย
ดึงมาอย่างนี้เสร็จแล้วก็
เฮ้ยดึงข้าง หัก
ดึงแล้วก็มาใส่
อ่ะ
หักข้างไหน
อ่า
หักข้างไหนให้ดึงอีกข้างหนึ่งก่อนไม่ใช่ไม่ใช่
ดึงข้างนั้นก่อน
อีกข้างหนึ่ง
ให้ดึงอีกข้างหนึ่งก่อน
ใช่ไหม
คือ
อ่า
ดึงหักหักขวาหักขวานี่ให้ดึงซ้ายก่อนพอดึงซ้ายเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมาดึงขวาตาม
ดึงข้างที่ไม่หักก่อน อ่า อ่า แล้วก็ดึงข้างล่าง
เพื่อให้ให้หน้าอกแอน
อ่า แล้วดึงข้างล่างขึ้นข้างบน
ใช่ครับแล้วเวลา
แล้ว
เวลาเดินหรืออะไรเงี้ยก็ห้ามก้มอย่างนี้
อ่าห้ามก้มงี้ ให้ทำ
ให้เดินแบบอกผายไหล่ผึ่งเหมือนนักเลงอย่างเงี้ย
ให้เดินแบบนักเลง นักเลง อ่า เดินแบบนักเลงอ่าใช่
เดินเฮ้ยใครเก๋าวะใครเก๋าวะอย่างเงี้ย
พี่แอดเก่าไหม
โอ้ยมาแล้วไหนอะเก๋า
เออ เออ
ขอกุญแจรถหน่อย
เขียนไม่มา
รถอะไรลูก
รถยนต์
เดี๋ยว เจ๊จะออกไปเลยเหรอ
จิมจะถอยรถพ่อออกพ่อชอบไปจอดตอน
อ๋อพ่อจะไปทำงานแล้วโอเค ก็ ให้เดินยังไงนะ เดินไงก็ให้ให้ให้รัด
ให้เดินอกผายไหล่ผึ่งแมนๆหน่อยอกผายไหล่ผึ่งเหมือนนักเลงเดิน
ก็ ตอนนี้หมอกระดูก
แต่ถ้านักเลงอะเดินเวลาเดินเขาจะแกว่งแขนแต่ของเรานี่
ต้องนิ่งๆอ่านิ่งนิ่ง
มาตรฐานต้องเดินอกผายไหล่ผึ่งนิ่ง
แขนขยับให้น้อยที่สุด อ่า แล้วตัวล็อกต้องมีล็อกแขนแขนซ้ายตลอดนะ แล้วเนื้อ
เอ่อตัวไอ้ไอ้นั่น
เนื้อนมไข่
เอ่อไม่ให้ไม่ให้แขนขยับ
อีกสี่อาทิตย์ อีกสี่อาทิตย์
ครับผม
แล้วเป็นจังหวะอะไรที่ประจวบเหมาะพอดีพอดีนะ
แม่งเป็นอย่างนี้ตั้งแต่คัสอะคาเดมี่อะ
เออ เออ ตั้งแต่ ตั้งแต่อาคารนี้ก็ไปซ้อมนะ ไม่มีรถ เอารถเสียแทนไป ก็วันที่ยี่สิบเก้า เอาวันที่เท่าไหร่นะ คุณหมอฟ้านัดอีกทีวันที่
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดตุลา
ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ หมออัดหมด วันนี้ขอบคุณคุณหมอฟ้า เอ็กซเรย์กี่ครั้งนะ
สามสามรอบ
คุณหมอฟ้า เอ็กซเรย์ขึ้นลง
ก็เอ็ก
เอ็
ขึ้นลง
ซเรย์ครั้งแรก
กซเรย์เท่าที่แขนหัก
อ่า
เอ็กซเรย์ที่แขน
ครั้งแรกอะ
อ่า
หักแล้วก็ดูที่ไหล่เขาบอกมันไม่ชัดก็เลยไปเอ็กซเรย์ที่ไหล่อีกทีหนึ่ง
แขนนี่ฟอกสวยเลย
โอ้สบายสวยเลยเขาบอกทรงสวยแล้ว
ก็สวยเหมือนเดิมสบายแล้วครับ ทรงสวยแล้วหนากว่าเดิมแต่ว่าตอนนี้
หมอฟ้านี่เก่งจริง
เออคุณหมอเออลูกศิษย์คุณหมอกี่คนอาจารย์อ่า
โอ้โหเกือบ
ลูกอ่านักศึกษาแพทย์มาเรียน
ห้าเกือบเจ็ดคนน่ะที่มองดูแล้วอ่ะ
เจ็ดคนได้นะ มามองโจและเจอเด็กคนหนึ่งอะไรนะเจอเด็กคนหนึ่งอายุกี่ขวบ
มานอง เด็กเด็กอายุ
ไม่ถึงไม่ถึงขวบ
ไม่กี่เดือนเองครับ
ไม่กี่เดือนร้อง
นั่งร้องไห้เอ้ยเนาะตอนหมอหมอรุมช่วยกันทำเออรู้สึกว่าจะจะนั่นเฝือกที่สะโพกหรืออะไรเนี่ยแหละ
มีคนโทรครับ เออ อ่า
โอ้โหร้อง พอโดน YouTube เข้าไปอะไรนะเออ
หรือคุณโจเหรอ
รถไฟรถไฟเลย
อะไรอะไรของเด็กอ่ะ
โคตรน่าสงสารอ่ะทารกอ่ะ
อาจี เด็กน้อยอยู่ เลย
R E R E R I O อะไรนี่แหละ
อ่า อาอียาอียา หายร้องเลย
เจอเข้าไปทีเดียวหายร้องเลย
ตอนแรกร้องลั่นเลยมีคนโทรมา เสร็จแล้ว YouTube บอกหมอหมอหมอฟ้าบอกว่า YouTube ช่วยใช้ YouTube ช่วย พอ
เออ
รถไฟมาอาอีพี่ร้องสิเออพี่ร้องเพลงเพลงนี้เดี๋ยว
พอ พอรถไฟมาปุ๊บ อะไรนะ R E R I O
ไออาร์ โอ
เออ
แป๊บเดียวนั่นแหละเงียบเลยครับพอพอมีคนโทรมาพอมีคนโทรมาปุ๊บพอรับสายปุ๊บร้องไห้ต่อเลย
หายเงียบกิ๊บ เออ
จะดู
พอพอวางสายเสร็จปุ๊บเปิดให้ดูปุ๊บนอนเงียบกริบ
เออ
เด็กอายุประมาณน่าจะประมาณสามสี่เดือนเอง
ครับ ก็
นั่งยิ้มนอนยิ้ม
ขอบขอบคุณคุณหมอฟ้าและก็คณะแพทย์เนาะ
น่ารักเลยอะ
คณะแพทย์หกเจ็ดท่านนะที่ช่วยชินโจ
แต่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 ตอนน้องร้องนี่ผมสงสารเลยอะ
อืม
โอ้โหร้องแบบแทบใจแทบจะขาดดิ้นเลยอะ
แล้วคุณหมอ
เรื่องหมอบอกจะเอาเข่าดันอ่ะเอาเข่าศอกอ่ะ
อ่า อ่า
เข่าแบบแทงอ่ะ
ดึงไง
อ่า
เออ
จะดึงแบบดึง
ดึงแบบดึงโจแขนแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่า
เอาแบบให้ให้หลังแอนอย่างนี้เลย
ไม่ก็ทำงี้เลยไหมเขาเหมือนเหมือนเขาพูดพี่ไก่อะพูดใส่มั้ง
แซว
อ่า
แกแซวมากกว่า
ไม่มันต้องทำอย่างนั้นแหละถ้าแบบถ้าจะดัดอ่ะ
แต่ไม่ดัดเนาะ
แต่เขาไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเขาก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ
มันสิบหกวันแล้วมันดัดไม่ได้แล้ว มันติดกันแล้ว
ไม่ได้ อาจจะอย่างเงี้ยพอมันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอค่อยๆดัดสัก เอ่อพอมันหลวมปุ๊บเราก็ค่อยดัด พอหลวมปุ๊บค่อยดัดดัดปุ๊บเนี่ยมันจะลงแต่อาจจะลงสักกี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละอาจจะโก่งนิดหน่อย
อ่า แต่ตอนนี้แม่แม่เอาต้องรัดนะต้องรัดก่อนนอนต้องรัดแล้วหมอนที่ว่าสูงสูง
ต้องต้อง
อืม
ไม่ถ้ามันไม่หลวมมันก็ไม่ต้องรัดเขาให้ดูตลอด
อ่าเอาลง
ให้ดูตลอด
เฉย
ให้ดูตลอดก่อนนอน
ว่าถ้ามันหลวมถ้าแบบว่านอนนอนในเวลาหลังหลังลงไปปุ๊บแล้วเอามือยันน่ะ
ครับแล้วนอนอ่า เอาหมอนลงเลยนะ
อืม
ตัวต้องเสมอ
แล้วหมอนต่ำเออ
ต้องหมอนต่ำห้ามนอนสูงแล้วห้ามนอนอย่างนี้เนี่ยที่เป็นเนี่ยแล้วไปไหนมาไหนให้ล็อกแขนแล้วก็ห้ามเดินทาง
อืมใช่ ครวน
สองอาทิตย์เนี่ยคุณหมอจะให้ไปดูที่เท่าไหร่นะ ยี่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดตุลานี้ก็ไป
ๆโจจะไม่ออกไปไหนเลย
หมอ หมอเข้าเก้าโมงแล้ว
ดีแล้วล่ะสมควรแล้วล่ะ
เอ่อเนื้อเนื้อนมไข่เอาต้มไข่มาเนื้อมานี่
นี่ได้แล้วไข่ต้มได้แล้ว
เอาแต่ต้มมาเอาลองลองลองเอาลองกินนมมาเอาลองกินไข่ก่อน สำคัญ
กำลังกินไก่อยู่
เนื้อนมไข่แล้ว
เอาลอง
กินอยู่
ก็
เอากินอยู่
แคลเซียม
นะแล้วแล้วก็แคลเซียม
แคลเซียมพวกนมอะไรพวกเนี้ยพวกนมแคลเซียมยาแคลเซียม
เหลือเวลาอีกสองอาทิตย์นะครับ ผ่านมาแล้วสองอาทิตย์จริงๆต้องหก
ไอ้กระดูกมันไอ้นั่น
โจถ้าไม่ทันโจก็ไม่สนโจไปขี่อ่ะ
ทาน ทาน
ทาน
ขี่ทั้งอย่างเงี้ย
ตอนนี้ต้องต้องอัดอัดอัดเลยอ่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้ากดแล้วไม่เจ็บถ้ากดแล้วไม่เจ็บเนี่ยแสดงว่ามันใกล้หายแล้วแต่ทีนี้ว่ามันยังโก่งหน่อยเดียว
อ่า
อืม
แค่นั้นเองพอมันโก่งปุ๊บเนี่ยแค่ดัดค่อยๆดัดไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะลง
ก็อีกสองอาทิตย์หมอนัดดัดใหม่
เพราะมันไม่ได้ไม่ได้โก่งมันไม่ได้เกยเกยแบบนี้ถ้าเกยแบบเนี้ยถ้าเกยแบบเนี้ย
อืม
ยาก มันต้องไปดึงแต่ถ้าได้มันอย่างนี้มันก็แค่โก่งแล้วดัดลงแค่นั้นเอง
นมอ่ะนม กิน
ก็วางอยู่
ได้แล้วต้ม
กินนมแทนน้ำ อืมนะครับคุณผู้ชม
ทีมงานชินโจ
อันนี้
ขอบคุณครับพี่
อ่า
เสื้ออย่าใส่โรงพักอย่าใส่ไปโรงพักนะ
โอเค
อ๋อไม่เขาไม่รู้หรอกพี่
ไม่ถ้าใส่ไปโรงพักเขานึกว่า
อืม
มันไม่มีตา
ตำรวจ
อันนี้
ไม่มีตาตำรวจ
อ่าอันนี้ก็ นี่ครับสามมือเลยไข่
ถ้าใส่ใส่ไปโรงพักเขานึกว่าเป็นตำรวจ
เนื้อไก่ แล้วก็นมนะครับ
นี่ห้องหนู
กินแทนน้ำอ่าจะจะ
เฉพาะ
เฉพาะในห้อง
เฉพาะงานเฉพาะงาน
เฉพาะงานอันนี้ฝ่าย
อะไรนะร้องเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
ฝ่ายการเงินมันนี่แคร์
อะไรนะ
อ๋อ
บริการด้าน
อะไร
รถไฟนะ
การเงิน
อะไร อา อี อา อะไรยายรถไฟมาแล้ว
รถไฟมานะ
อา อี อา โย
เออพี่นี่ร้องเพลงญี่ปุ่นอะไรได้หมดเลยนะทำไมพี่ชอบญี่ปุ่นนะ
ฮะ
ถามดิ
มัน
ใช่ไม่ใช่
อ่า
ญี่ปุ่นผมชอบผม
พี่
เพลงจังหวะมัน
ชอบมัน
พี่อ่า
เพราะ
หน้าตาหน้าตาน่ารักแล้ว
เหรอ
เออ
ก็การพูดการจามันจะโนโนเน่เน่อะไรพวกนี้มัน
อ่า
ฟังแล้วมัน
ฟังรู้เรื่องเหรอ
ฟังดูแล้วมันน่ารักดี
เอาพี่พูดเป็นอะไรบ้างอ่ะญี่ปุ่นพี่ลองพูดดิ
ฮะ เอ่อโคนิชิวะ
อ่าแปลว่า
สวัสดีครับ
อ่า แล้วอาริอะ
อ่าโคนิชิวะนี่จะ
แล้วอาริกโตซุมากะตะอะไรอ่ะ
ถ้าถ้า ถ้าเช้านี่ถ้าเช้านี่ก็โอไฮโอ
อ่า อ่าฮะ
โอไฮโอถ้าเช้า
ไอ้เอาพูดชัดๆหน่อยดิ
โอไฮโอ
อ่า
สวัสดีตอนเช้า
อ่าแล้วอาริกโตซุมากุตะอะไรอ่ะ
โคนิชิวะ
อ่าพูดดิอ่ะ
คือตอนประมาณสักสิบ สาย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 
ขอขออีกรอบหนึ่งอะไร
ช่วงสายสาย
อ่าอะไรนะ
แล้วหลังจากสามโมงหรือสี่โมงเนี่ย
ไม่เอาเอาสายๆก่อนคืออะไรนะ
ก็ช่วงสายสายเนี่ยพอ
อ่า ว่าพูดว่าไงนะญี่ปุ่น
พอเลยจะมาสักเอ่อสี่ห้าโมงเช้าเช้าเงี้ยก็จะเป็นโอไฮโอ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อาโออะไรนะ
เอ่อเช้าเนี่ย
เช้า
คือทักทายก็คือโอไฮโอ
โอไฮโออ่าพี่ไก่จำไว้นะเดี๋ยวผมจะถามพี่ไก่นะ
อ่า ถ้า ประมาณสักเกือบเกือบเที่ยง
เอาเดี๋ยวต้องถามเลยพี่ไก่เอาพี่ไก่เอาเอาเอาเช้าก่อนเช้า
อ่า
อูมามิ
โอไอโอ
อ๋อเดี๋ยวโถนึกว่ามีเช้าต้องอร่อยก่อน
เอาไปพูดเอาพูดดิ เอาเช้าโอไอโอ
โอ้ยโย
อ่าเอาอ่าเช้าเช้าหน่อยสายสายหน่อย
โอไฮโอ ถ้าสายสายถ้าสายสายประมาณสักห้าโมงถึงเที่ยงหรืออะไรเลยไปแล้วเงี้ยก็จะเป็นโคนิจิวะ
โอนิจิวะ
โคนิ
โคนิ
โคนิจิวะ
โคนิจิวะ
อ่า
อ่ะ
โคนิจิวะ
พูดชัดๆอ่าเดี๋ยวพูดอีกสามสี่คนไปมันก็จะเพี้ยนไปเลย
โคนิจิวะ
อ่า
เออ
อ่าแล้วมีตอนไหนอีก
แล้วถ้า ถ้าหกโมงเย็นไปแล้วก็คือโคมบังวะ
อ่า คมบังวะ
เออ
อ่าเย็นเย็นหกโมงไปแล้ว
โคบังวะ
คมบังวะ
เออ
และอาริกโตสมากุตะอะไรอ่ะอ่า
แล้วก็ แล้วก็ถ้า เอ่อ
เอาแปลผมก่อน
จะลาเป็นแบบว่าราตรีสวัสดิ์หรืออะไรอย่างนี้
อ่า อ่าอ่า
อ่าจูเมง
ก็เอ่ อ ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวโคนิจิวะแล้วก็โคมบังวะแล้วก็
คมบังวะ
โอยะซุมินาไซ
โอ้โห
โอ้อย่างนี้ไม่รู้เลย
เอาพี่พี่เอา เอา
เราจูบเหม่งเนี่ยอะไรนะโคอะไรอะไรนะ
เอาพี่เอาพี่เอาพี่พูดตามก่อน อะไรนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้อะไรนะพี่ไก่อย่าพูดตาม
ก่อนนอน
ก่อนนอน
อ่า
เออ
เอาอะไรลืม
<laughs> เอาแล้วอาริอาริโตสมากุตะอะไรอ่ะผมไม่เคยได้ยิน
เอาไอ้นั่น
อ่า
อะไรเซมากุเตะนั่นมันแค่พูดเล่นๆกัน
สวัสดี อ่า ไม่
มันเป็นพูดภาษาไทย
อาริกโตสมากุตะอะไรอ่ะ
ก็นั่นอาริกาโตเซมากุเตะ
เออ
ผมได้ไปบ่อย
ไม่ใช่
ก็คือไม่ใช่
แม่ง
กล้านะสุด
มัน
ไม่ไม่
ยอดเลยนะ
คำพูดเล่นๆของคนไทยเซมากูเตะ
นัทวุฒิไปมาแล้วชนะ
หนาไม่ต้อง
แค่นั้นเอง
ไม่อาริกาโตะคืออะไร
อาริกาโตก็สวัสดีครับไง
อ๋ออาริกาโตะที่สวัสดีครับ
เอ้ยอาริกาโตคือขอบคุณ
อ๋ออาริกาโตะขอบคุณ
ครับ
อาริกาโต
โจรู้ไหมเนี่ยที่เขาพูดกัน
รู้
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 ก็ราตรี
โจไปมาแล้วโจไปมา
อ่าไม่ต้องรู้
ราตรีสวัสดิ์ก็
แล้ว
อ่า
โอยะซุมินาไซ
อ่า
โอยะซุมินาไซ
โอ้ คุณนี่ไม่ธรรมดานะเอาเพลงญี่ปุ่นสัก
ไม่ธรรมดา
ให้
เพลงก่อนจบอะไรก็ได้เอา
แต่ถ้าญี่ปุ่นเขาบอกว่าให้คุณจะบอกว่าไม่เอาไม่ได้นะ
อ่า อ่า
คุณก็จะบอกว่าให้โอเค
อ่า
จบ
มีโอเคด้วยเหรอ
เพราะว่าให้ก็คือเหมือนกับสวัสดีครับเอ้ยเหมือนกับแบบว่าครับผม
เออ เออให้ให้
ให้ให้เออถ้าเราบอกไม่เอาไม่เอาเขาก็บอกว่า
ให้ อ่า
มึงไม่เอาเดี๋ยวมึงโดนเตะ
จะให้ จะให้
ฮะ
จะให้
อันนี้อันนี้อะไรนะ โอ้โหนี่ภาษาญี่ปุ่นนะครับ
เออแต่เขาบอกให้ให้ให้แล้วมึงบอกไม่เอาเดี๋ยวมึงโดนเตะ
เอาเอาไหนไหนไหนก็ไหนไหนนะพูดถึงญี่ปุ่นแล้วเอาสักผลงานเพลง
เอาเพลงอะไรดีครับ
อะไรก็ได้เพลงอะไรก็ได้ที่ซึ้งซึ้งอ่ะ
ผมผมจำไม่ได้แล้ว
ซูบารุ
ซูบารุก็ได้อ่ะ
ซูบารุอ่ะ
อะไรนะร้อง
ฮะ พี่พี่พี่พีเอสนี่ได้พีเอสนี่ได้
ลืมแล้ว
พีเอสต้องพีเอสพีเอสเก่ง
นะซูบารุ
เอ่อซูบารุใช่ไหม
เออ ตกลงซูบารุนี่แหละ
มันขึ้นผมลืมลืมเนื้ออีกแล้ว
รีบรีบเปิดเลยรีบเปิดต้องเปิดเลย
เออ
ต้องทำงานเป็นทีมนะเนี่ยขนาดพูดขนาดนี้ยังนิ่งเลยซูบารุขึ้นต้นยังไงโจ
ผมจำได้แค่ตอนเดียว
อ่าอ่า
อ๋อฮะ
คุณมารู้ไม่ใช่รถเหรอ
スマキキ
เป็นยอดเลย เออ
どこなき落ちたちよすめでひそやかに
เออ
この身も照らせよ
เออ
我も行く
ที่ทำได้ ซึ้งซึ้ง
青きの実おのはなしได้แค่นี้
โอ้โหตบมือดิ
โอ
รออะไรพี่ไก่พี่ไก่โอ้โหพี่พูดญี่ปุ่นได้ไหมพี่
้
สักคำที่พี่คิดเอง
นี่คือนี่คืออีไก่
อะ
อะไรนะ
อิโบ
ฮะ
อิโม
ไอ้โบ <laughs> คือปลาใช่ปะ
ปลาปลา
ปลาปลาอะไรนะ
อิโม ปลาครับ
เรารู้ไหมครับว่า
เอออ่า
เอาครับ
เกาะสมุยบ้านเราอ่ะ
อืม
ญี่ปุ่นเขาเรียกเกาะหนาวนะ
อ่า
นะจะไปหนาวอ่ะ
ดินแดง
ฮะเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นคือสมุย
สมุย
แปลว่าหนาว
หนาวอ๋อสมุย
อืมสมุย
หนาวได้ได้คำหนึ่งแล้วอะไรสมุย
สมุย
สมุย
ภาษาญี่ปุ่นแปลว่า
อ่า
หนาว
หนาว <laughs> โจไอโจต้องฝึกแล้ว
หนาวมาก
ไอโจอยากได้เมียญี่ปุ่นแล้วไอโจต้องฝึกแล้วอืม โอเค
โต โตไปบ่อยเนี่ย
อืม คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โจ โจรู้แหล่งอ่ะ
<laughs>
หรือแหลกซื้อกระเป๋าเนี่ย
เออ
ห้าพันบาทอ่ะ
เออ
อะไรวะ
แหลกซื้อกระเป๋าครับไปช้อปปิ้งกระเป๋ามา
ฮะ
ห้าพันบาทอะ
แล้ว
อ๋อ
เตรียมไปประมาณ
กระเป๋าหรืออะไร
กระเป๋า
กะหรี่
อ๋อ
อืมไม่มีอ่ะห้า
กระเป๋าครับ
เขาเรียกนางบำเรอพูดเพราะๆ
พัน
ห้าพันบาท
หน่อยดิเออ
ไม่มีอ่ะห้าพัน
ห้าพันบาทสองหมื่นเยน
เขาเพิ่งไปม
เออก็คนไทย
โอ้โหไปส่วนมาก
า
คนไทยหรือเปล่า
ไม่เจอเป็นหมื่น
นี่เขาเพิ่งไปมา
ไม่ใช่คนไทยหรือเปล่า
ของญี่ปุ่นเดินเดินอยู่อยู่ข้างทาง
เฮ้ยอย่าไปพูดเดี๋ยวคลิปนี้โดนล้างไม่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 คุยเรื่องอื่นเอาขอสักเพลงท่อนท่อนเมื่อกี้สักเพลงก่อนจบอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
ถือป้ายอ่ะ
歌の酒場
ไม่ใช่
には海な
ซื้อกระเป๋า
อย่าเดินเข้าไปแต่คุณไม่รู้
พี่พี่เอาทำขออีกรอบหนึ่งทำหน้าด้วยเอา
ฮันโนสกบัตโตนินิวา ยมิงาอิคือเดคอร์มาดาดื จโต โคฮิมาคิทาอินี กิมิเรนิตายโจยโน
เราเรียนไหนแล้ว
ญี่ปุ่นฟังงงเลยอะ ญี่ปุ่นฟังผมร้องแล้วงงอ่ะ
พี่เอส พี่เอสแมนยูแมนยูอยู่หุบเขาตอนนี้มึงดูไว้
เยอะเยอะ งง เออ
มึงหัดไปร้องด้วยเนี่ยนี่ทีมงานชินโจละมึงนี่สมชายเออเล่นเล่นเอาน้ำตาไก่พี่ไก่เล่นเลยพี่ไก่ร้องไม่ได้สักเพลงเลยพี่ไก่เพลงอะไรก็ไม่ได้คอสายันสัญญายอดรักสลักใจไอ้
เราไม่เป็น
สอนเพชรสอนสุพรรณอยู่นั่นแหละ ไวยพจน์อะไรงี้โอ้โหไม่มีใครอยู่สักคนเลยที่พูดนะ ยอดรัก
ไปหมดแล้วเลยเราไม่เป็น
อ้าวลายไปแล้วเลยไม่เลิกร้องโอ้คลิปนี้น้ำตาไหลเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมนะครับแอบไปชมนะครับขอบคุณนะที่ติดตามชมช่องชินโจมือตะคอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ